ตามคติไทยโบราณ เชื่อว่าครุฑเป็นเจ้าแห่งนกทั้งมวล และเป็นพาหนะของพระนารายณ์ ปกติอาศัยอยู่ที่วิมานฉิมพลี มีรูปเป็นครึ่งคนครึ่งนกอินทรีได้รับพรให้เป็นอมตะ ไม่มีอาวุธใดทำลายลงได้ แม้กระทั่งสายฟ้าของพระอินทร์ ก็ได้แต่เพียงทำให้ขนของครุฑหลุดร่วงลงมาเพียงเส้นหนึ่งเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ครุฑจึงมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าสุบรรณหมายถึงขนวิเศษ ครุฑเป็นสัตว์ใหญ่มีอานุภาพและพละกำลังมหาศาล แข็งแรง บินได้รวดเร็ว มีสติปัญญาเฉียบแหลม อ่อนน้อมถ่อมตน และมีสัมมาคารวะสำหรับวัดไผ่แขก อารามสำคัญ ของผู้มีความเชื่อความศรัทธา ในการเจิมมือเสริมดวง ด้วยยันนะหัวใจพ่อขุนช้าง หรือยันนะดวงเศรษฐี หลวงปู่ดุสิตสุจินโน เกจิอาจารย์ชื่อดัง ที่นอกเหนือในการจัดสร้างพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี ที่ให้โชคให้ลาภกันมานักต่อนัก ท่านยังได้จัดสร้างองค์พญาครุฑปรเมศวร ซึ่งเป็นองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อให้ลูกศิษย์และผู้มีความศรัทธาได้มากราบไหว้สักการะ สำหรับองค์พญาครุฑปรเมศวรนั้น ตามตำนานที่มีระบุถึงกล่าวว่าองค์พญาครุฑปรเมศวรมีร่างกายเป็นไพริน หรือมีอีกชื่อเรียกหนึ่งว่า มหาราชเปิดขุมทรัพย์ เป็นขุมทรัพย์ให้ชาวโลก เป็นพญาครุฑที่มีทรัพย์สมบัติมากกว่าเทพเจ้า 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน อีกทั้งมีบริวารเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เหนือกว่าเทพ 12 ราศี และพระอินทร์สวนยังทรงประกาศให้เป็นเจ้าฟ้าเจ้าอากาศ
หลวงปู่ครับพญาครุฑประจำวัดไผ่แขกนะครับ เริ่มต้นการสร้างที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
การก่อสร้างองค์พ่อพญาครุฑ ที่มาสถิตยังวัดไผ่แขกเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกก็คือ พอดีว่าทำการสืบสานตำนานครูบาอาจารย์ ก็เลยสร้างองค์พญาครุฑขึ้นมา เพื่อสถิตยังวัดไผ่แขกเพื่อให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้กราบได้ไหว้ แล้วก็เป็นการสืบสานตำนานครูบาอาจารย์ที่ได้ร่ำเรียนมาด้วยเรื่องเกี่ยวกับพญาครุฑ ก็คือตำราของหลวงปู่ทูบวัดลาดตำขาว ก็ มานั่งคิดอยู่ว่าจะสร้างปางใด ก็ถ้าที่วัดนี้มีองค์พ่อขุนช้างเศรษฐีเมืองสุพรรณบุรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่แล้ว ก็เลยสร้างองค์ พญาครุฑมีนามว่าองค์พระปรเมศวรหรือว่าเรียกอีกนามว่ามหาราชเปิดขุมทรัพย์ ทำไมถึงสร้างองค์นี้เพราะองค์นี้เป็นปางเปิดขุมทรัพย์ มีสี่กายเป็นไพลิน นะแล้วก็นามหนึ่งเขาเรียกว่ามหาราชเปิดขุมทรัพย์ถ้านามจริงเรียกว่าองค์พระปรเมศวร หนึ่ง ในปรางขององค์พญาครุฑ เพราะว่าใครมาไหว้ที่วัดไผ่แขกเนี่ย ก็คือเกี่ยวกับความมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวย มาแล้วต้องเฮงต้องรวยต้องดีกลับไปมีโชคมีลาภมีเงินมีทองอะไรประมาณนี้
ครับ
ก็เลยจึงสร้างองค์พญาครุฑปางนี้ขึ้นมาเพราะว่าเขาเป็นปางเกี่ยวกับทรัพย์เงินทอง
อืม
ไอ้ฤกษ์เนี่ยอาตมา ดูฤกษ์เกี่ยวกับตัวเองว่าวันไหนเดือนไหนที่มันมีฤกษ์ดีสำหรับตัวเราก็จะทำการเสกทำการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้พูดง่ายๆคือเสกโฉนดเงี้ยอย่างเสกโฉนดเนี่ยเพื่อให้มันเกิดความสำเร็จโดยเร็วไวหรือว่ามีความขลังความศักดิ์สิทธิ์มันเกิดขึ้นก็คือจึงดูฤกษ์อันไหนที่มันต้องโฉลกกับเราเดือนนี้ยังมีอีกหนึ่งวันก็คือวันที่27วันที่27มาไหว้ได้ตลอดทั้งวันยันเที่ยงคืน เป็นฤกษ์ดีสำหรับอาตมาอาตมาก็จะตั้งจิตอธิษฐานขอพรเป็นปฐมฤกษ์ต่อองค์พญาครุฑให้มาเบิกฤกษ์เบิกดวงเบิกชัยเปิดดวงเปิดชะตาเปิดสิ่งดีๆให้แก่ลูกศิษย์ทั้งหลายที่มาไหว้มาขอพรกันเพื่อให้เกิดความสำเร็จในคำ
อืม
ในการอธิษฐานขอพร
ครับ
ก็มันเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลตำราที่ใช้มานี่ก็คือเนี่ยตำราพิชัยสงคราม ประมาณนี้